เที่ยวไปกับจ๋าสวัสดีค่ะมื้อนี้จ๋าพามาหาเห็ดเผาะจ้ะพี่น้องจ้ะหามาได้สักพักหนึ่งแล้วจะมาเพาะโอ้ปาดขึ้นเม็ดใหญ่แท้อู้จ้ะเห็ดเผาะออกใหม่เด้อจ้ะอู้พี่อู้ว้าวโอ้โหนี่จ้ะพี่น้องว่าโดยก่อนเดี๋ยวจะพาเก็บเอาจ้ะเอาเม็ดแรกกันเลยป้าไข่ใหญ่แท้นี่จ้ะเน่าโอ้หาไข่เต็มมือนี่จ้าโอ้มันมันจ้ะใส่ถุงมื้อนี้บอกกระตามาโอ้พี่นี่อีกโอ้มีแต่ไข่ใหญ่ๆแท้นี่จ้าโอ้ถุงหมานอยู่จ้ามื้อนี้ไปรุ่นไปติดตามน้ำกันจ้าว่าจะสิหมานบ่เนาะไปกันต่อจ้าพออีกแล้วจ้าโอ้โอ้นี่นี่จ้ะสองไข่อู้งามจ้ะพออีกแล้วจ้ะอู้ยคือมาไข่ใหญ่แท้พี่น้องพุ่นน่ะเปเหลี่ยมเสียมเลยพุ่นน่ะป๊าดนี่ค่ะพูนบ่าวตายอยู่พุ่นมากันสองคนจ้ะมื้อนี้
สวัสดีครับ
มาค่ะเบิ่งบ่าวตาก็ได้แกงแล้วจ้ะบ่าวตาว่าเห็นโอ้เอาเก็บเอาเก็บเอาโอ้
เบิ้งนี่ครับ แม่บอกยังไงไหม
ไข่ใหญ่ดีจ้านี่อีกจ้ะอืมโอ้หลายไข่อยู่มันลอยแล้วเนาะนี่ได้อีก
ทุกคน
ไปสักโตค่ะเรียวๆยาวๆเลย โอ้ โอ้หลายไข่อยู่นะ เชียร์เบิ่งหมดไป โอ้คุณน่ะ คุณน่ะเชียร์มาเชียร์มา เชียร์มาเชียร์มา โอ้ เก็บเอาเก็บเอาเก็บเอา โอ้เฮียอีกอะ ป๊าดคือไข่ใหญ่
ป๊าด หมู่นี่ไหม
ปื๊ดอันนี้กลุ่มเดียวเด้อจ้าป๊าดสะออนจ้ะพี่น้องพุ่นอ่ะ
พูดน่ะ ไม่อีก
มีอีกดิ
อีกพี่
ไปไปไป ใส่นี่อีกกลุ่มหนึงติ อู้ ป๊าด
อ่ามันใครไง
คือไข่ใหญ่แท้ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่ง พุ่น เอ้ย หมองนี้คนบ่ทันได้ขึ้นมา
แม่นอืม
อันนี้ กลุ่มที่สองจ้าป๊าด นี่จ้าโคกเห็ด
ไม้นี่คนบ่ทันมาฮอด
มานี่คนมายังบ่ถึงจ้ะไอ้เบิ่งได้เบิ่งในถุงบาตาดู โอ้ป๊าดดอกใหญ่คักมื้อนี้สงสัยสิไปทาง สูงไว้แล้วล่ะ ไปกันต่อค่ะ
ตรงนี้อายุ
ได้อีกแล้วจ้า มันไข่ใหญ่แล้วมันลอยน้ำดินละโอ้ ไหนคะ โอ้ ปัดเถอะ พูดนะ
มีแต่ไข่อ่อนๆอยู่ตัวนี้
อ่อนๆอยู่แต่มันมันโป่งเร็วไหมถือฝนวะ หาอีกหาอีก
พี่บ่
อุ้ยพี่น้องไปแล้วโอ้โหยังบ่ทันได้ สต็อปคลิปเลย <laughs> เจอเรื่อยๆค่ะอู้นี่กลุ่มที่สาม อีก เม็ดหนึ่งจ้า นี่ค่ะ สองสามเม็ด อีกพอแล้วจ้า โอ้ หาตั้งนานกว่าจะเจอ
พี่ครับพี่ โอ้โห อื้อหือ
อือหือ อือหือก่อนตักมา
ดีอีก พี่พี่ พี่ครับพี่ โอ้โหหน่วยใหญ่เถอะวะ
<laughs> อันนี้มัน
พี่พี่
อู้ใหญ่มากโอ้โหอันนี้อีกกลุ่มหนึ่งจ้ะป้าเดี๋ยวทีละสำนีกันติ พอเก่งไว้แล้วเนาะ คุณนะ ลุ้นกันต่อค่ะ เองแล้วจ้าหนึ่งไข่
เห็ดไข่หนึ่ง
ไว้มาทั้งพี่ นี่จะไข่สองไข่
สองไข่
นั่นนั่นโอ้ย
นี่อุ้ย เดี๋ยว
<laughs> นั่นแหละ
หนึ่งสอง
เจอบังดู อันเด้ อ้าวมันเจอไปเรื่อยๆ แล้วมันนี่ได้เคลียร์เพิ่งไป
เดี๋ยวอีกสอง
โอ้นี่เด้ อีกสองเม็ด เห็นปะ บ่แม่น โอ้กลุ่มนี้ได้เท่าไหร่โอ้ พอแล้วจ้า
สองไข่ปะ
มาให้ไงบ่โอ้ สวย เจออีกแล้วค่ะ สองเม็ด
นี่ครับปล่อยแล้วครับ อืมอยู่ไงอยู่ไง
นี่ทันมาใหญ่ๆมือนี่
พูดนะ
โอ้
พี่ครับมาเบิ้ง พี่สามคนนั่นสิ
ข้ามค้อนครับข้ามค้อนเอาป้าด คืองามแท้
เบิ้งเบิ้งเบิ้งพูดนะ
ปื๊ดเก็บค่ะเก็บเลยป้าดไม่เนียนไหม พูดน่ะ
อือหือ
<laughs>
อือ
ป้าดโศกดีเด้อ เอามาเบิ่งดูบื้
พูดนะ
ออันนี้กลุ่มหนึ่ง ป้าด พอแล้ว
เฮ้ย
นี่
อือหือ
ปื๊ด ทองสีเรื่อยๆแค่เนาะ
สวยงาม
สวยงาม <laughs> มันคัก โอ้แซ่บ
อืมอืม
โอ้ ยอีกกำหนึ่งแล้วจ้า อืม อืมสามมาก สามเม็ด <laughs> อืมเม็ดหนึ่ง ได้เม็ดเดียวจ้ะ ว้าว อืมอืมอืมเห็นบ่น้อกล้อง เม็ดเดียวจ้ะสามเม็ดจ้าอีกสองอีกสองค่ะพออีกสามจ้าพออีกแล้วค่ะเก็บเลยจ้า
ขาวๆเลย
อ่อนๆอยู่ดีเนาะ
วุ่นคุณ
มันเรียกไข่หนึ่งอ่ะ
ไหน
ไหนอยู่ในหลุมน่ะแม่นบ่
เนี่ย
แม่น
นี่ไง
มันฟาวจ้ะหันมาทางนี้อันแตกๆนี่มันแม่น
เนี่ย
<laughs> โอ้
นี่เลยเดี๋ยวจะว่าจะใครเนาะ
โอ้โหป๊าดพุ่นน่ะแตกขึ้นไปพุ่นน่ะเอ้ยสะออนแท้บัดนี้ป๊าด
เฮ้ยจะใครเนี่ยมันเป็นสีเป็นสาวเลย
นับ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 
เฮ้ย
จกออกมาจกออกมา
ใช่ปะ
งัดมันออกมาอือหือ งานเบิดไปน้ำมันนั่นน่ะ กูเด้อเอ้ยกลุ่มนี้ก็ได้หลายแท้ ทางนั้นงานเบิดไป
โอ้โห
อีกแล้วป๊าด นี่กลุ่มเดียวได้จ้ะพี่น้องปื๊ดเดี๋ยวไปยังมีอีกอยู่ค่ะ
เดี๋ยวไปเบิ่งอีก เดี๋ยว
ปื๊ดแค่นั้นไหม พูดน่ะ มัน
อ๋อเปล่า
มันเฝ้าติมันเฝ้าบ่ ไปอีก
เบิ่งเบิ่ง
เคลียร์
ให้กับเกีย
ป๊าด ใส่ปื๊ด แม่นบ่
นี่หมู่เดียวกันได้กับเมื่อกี้นี่ มากองกันไปแล้ว
กลุ่ม กลุ่มเดียวกัน ไป
อืม
ไปป๊าด ปื๊ดกลุ่มนี้แหม
นี่นี่พี่
พุ่นน่ะ ป๊าดบอกได้คำเดียวมีแต่ปืดกับปัด
นี่ครับเนี่ย
พุ่นน่ะ โห แสดงว่าหมองนี้คนบ่ทันได้ขึ้นมา จิ้มเอาจิ้มเอา
อืม
หมดยัง
นี่ทางคุณอีก
ไหน
ไปทางคุณแล้วจำบอกอะไร
ไหนบ่ค่อยหลายอ่ะเก็บเก็บให้พี่น้องเบิ่ง ไหนบ่ค่อยหลาย
เดี๋ยว นี่ นี่
คือว่าบ่ค่อยหลาย
มันเคลียร์ลงไปใต้ดิน นี่นี่นี่
อันเด้ อันเด้ว่าบ่ค่อยหลาย คุณน่ะ โอ้ยสวยงามนี่นี่ไข่หนึ่งจะคิดว่า ตรงเนี้ย เนี่ย นานบ่แม่นไข่แหม
สอง สาม
พูน มันแตกอยู่เหงาเพก
นั่น
โอ้โห
คือของพี่
เด้ โอ้พี่อีกอ่ะ เอา เอาเก็บเอาเอา พูน นี่หันแม่นบ่ แม่นนั่น อ๋ออันนี้อีกกลุ่มที่สอง หมันรัวๆเลยจ้า นี่ บ่หาแต่เปิดเขาก็เห็นเพราะว่ามันลอยแล้ว
นี่
มันแตกขาวแล้ว ถ้าฝนตกใส่ก็สิ
อืม
ดีเนาะ มีอีกไหม
พูด
ไหน พุ่นพุ่น พุ่นพุ่นคำว่าพุ่นพุ่น <laughs> นั่นดี โอ้อันนี้ได้สี่หมาก มาจ้ะพี่น้องเฮามาสรุปผลงานกันพร้อมกับเก็บ เก็บไอ้ชุดเมื่อกี้นี่จ้ะ ใส่ถุงเนาะว่ามันมีกี่หมาก นับเลยบ่ตะ นับใส่ถุงไปเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด สิบแปด เก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ สามสิบสอง สามสิบสี่ สามสิบหก สามสิบแปด สี่สิบ สี่สิบสองสี่สิบสี่สี่สิบหกสี่สิบแปด ห้าสิบ ห้าสิบสองห้าสิบสี่ห้าสิบหก ห้าสิบแปด หกสิบหกสิบสองหกสิบสี่หกสิบหกหกสิบแปด เจ็ดสิบเจ็ดสิบสองเจ็ดสิบสี่เจ็ดสิบห้าครับพี่น้องโอ้ย
<laughs>
กลุ่มนี้ไหม
เบิ่งจ้ะกลุ่มเดียวเจ็ดสิบห้าไข่นี่ อันนี้ของบ่าวตาอันนี้ของจ๋า มีแต่ไข่ใหญ่ๆงามๆจ้ะมื้อนี้
ขาว
ขาวๆอยู่จ้ะ สำหรับมื้อนี้จ๋าก็สิขอฝากผลงานไว้ส่ำนี้ละจ้า เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า พิกัดโคกจ้าขึ้นทางบ้านห้วยแย้มา ดอยสวรรค์จ้ะพี่น้อง พิกัดโคกนะคะจ๋าก็บ่บ่รู้ว่าเขาเอิ้นว่าภูใด จ๋าก็บ่รู้จักคือกันจ๋าก็มาเดาๆคือกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้จ๋านำแหน่เด้อค่ะ เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ